สบายดีตอนเช้าพี่น้องเบิดสุขุสุคน ตอนนี้อ้นก็อยู่ในเฮือนหมู่คือเก่าอยู่กับลูกสาวสินอนเป็นหมู่ หมู่ให้นอนอยู่จักสองสามคืนพุ่นแหละพี่น้องก็สิอยู่นี่ อันนี้ก็อีแม่เราเฮ็ดอันนั้นข้าวเขียบ ใส่ในงา ตอนที่เราไปขายตลาดนะขายดีดีเปิดพุ่นเราตากบักหลายพุ่นอีก มีแต่ข้าวเขียบ ใส่งาบักหลาย เราเฮ็ดเป็นธุรกิจขายข้าวเขียบเลยเด้อยังว่าอีแม่นี่เราอั่นยังว่าเราบ่ได้อยู่ซื่อๆเฮ็ดข้าวของข้าวเขียบขาย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็ยังดีได้เนาะคักขนาด
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
พู้น เบิ่งหลานเรา
ตอนนี้กำลังเข้าโรงงาน
เบิ่งเครื่องอัน
เกียร์
สิไปเบิ่งเครื่องเฮ็ดของอีแม่ก่อน
เด็กมาหน่อย
หมู่ไปซื้อมักเล่นมาตำบักแตงย่างแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะแหละพี่น้อง
สบายดีพี่น้องวันนี้สิมาตำหมักแตง
หน้าขาวเปิ้นเวินได้งามนะมื้อมื้อวานนี่บ่งามมื้อนี้เตรียมพร้อมแล้วเนาะสิตำมักแตงกินพี่น้อง
ใช่จากมากนะ
ใส่กะเฮากินแซ่บหั้นแหละ
จักเจ็ดมากก็พอแล้วเนาะ
หกหินนี่เนาะคักเนาะดึกดำบรรพ์
เนี่ย ตั้งแต่สมัยนู้นยังได้เกิด
นี่ก็ปลาแห้งเอามาแต่อันพุ่นละมหาไซบ้านน้องอ้นพุ่นละนี่ก็ห้อยต้มเรือมคืนนี่พากันมากินอีกพี่น้องแล้วก็แจ่วจิ้มมาเบิ่งตำบักแตงคือเก่า ใส่กระเทียมหมักเผ็ดแป้งนัวใส่น้ำตาล
เออหน้างามงามเลย
ทีนี้ก็ตำอ้นน้อยเพิ่นน่ะไปอันธุระเพิ่นเด้อจักหน่อยสวยๆพุ่นละเพิ่นก็มาพี่น้อง ช่วงบ่ายๆพุ่นละ
มันจะพูดทำอะไร
ใส่หมักแตงลงไป มะนาว
ไว้หมดได้หมดได้
มะกลิ่นพี่น้อง
เออ อุ้ยงามเด้ ชอบแดงไว้เลย
ขั้นตอนสุดท้ายกับปลาแดกนัวพี่น้อง
ล้มจะไฟเด้อ
ใส่น้ำปลานำพี่น้อง มาเด้อจ้ากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องทุกคน
สีมันคือจืดแท้
ได้แล้วนะซีมดูบัดนี้ นี่ก็แล้วแล้วพี่น้องปิ้งปลาแห้งกระต้มหอยแล้วก็ตำบักแตง กินข้าวเช้าพี่น้องเบิดสุขุสุคน
สาม
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนกินข้าวเช้าเด้อ กินกับหมู่สองคนมื้อนี้อีแม่เราเฮ็ดข้าวเขียบเราอยู่
สบายดีพี่น้อง มาส่งเขากินแลเด้อมาขอโทษหลายๆที่น้องลุงไม่ได้ถ่ายคลิปซ้ำ
ลุงกินกันยังบอกพี่น้องเนาะ
กินกินกับปลา
กินกับปลา กินบ่ปลาแห้ง
หืม
ปลาแห้งกินบ่ มาเด้อจ้าเบิดทุกคน ข้าวนำกันจ้า
เลือกใส่น้ำตาลบ่
น้าสาวเป็นคนเฮ็ดเป็นจะแซ่บอยู่บ่
อืมแซ่บนี่คือปลาหวานเห็นไหม
แล้วใส่หมกพริกนำนะ
อืม เห็นอยู่ คันตากแห้งดีแบบนี้นะน่าเน่า กินได้ดน
ปลาหางเถื่อหางเขามาใหายซื่อๆปลา มันหลาย
อืมแถวเซ่นี่
มันซื้อเอาโลหะพันกีบ
มาเด้อพี่น้อง กินกันอยู่สองคนนี่แหละ
เมื่อก่อนเราก็กินนำกันสองคน
ต้มหอยนี่ก็ยังแซ่บอยู่
แต่เก่าก็เลาะเฮินเดินอากาศเด้อพี่น้องไปนำกัน เป็นปีพุ่นแหล้วเนาะนุช
อืม
เลาะหาเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้แล้วเพิ่นก็เลี้ยงลูกอยู่กับลูก ลูกชายเพิ่นไปโรงเรียนน้องลุงบ่ได้ไปเพราะว่าโรงเรียนรัฐยังบ่ได้เปิด ประวานเรียนโรงเรียนจ้างเนาะ
อืม
โรงเรียนเอกชนบ่เขาเอิ้น
เอกชน
เดือนเท่าไหร่คะ
เดือนแสนสี่
เดือนแสนสี่ เงินบาทเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยพอดี
บ่ได้ห้าร้อยนะ พอจ้างนะจ๊ะ ไปแล้วประวานไปโรงเรียน
ตอนเที่ยงถึงได้ไปฮับเอาเพื่อนมากินข้าว
ตอนเที่ยงคือไปหับแม่นบ่เขาไปเลี้ยงข้าวบ่
ถ้าเลี้ยงข้าวแล้วเดือนหนึ่งแสนแปด
อืม น้องลุงฮะ การเรียนหนังสือฮะ โอนยังเฮ็ดง่ายสำมะโนครัวยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยันยุ่งยากทางสำมะโนครัว โอนก็ให้อัน นาบาวัน เป็นคนแล่นให้อยู่ยังบ่ทันได้ปึ้มเพิ่นยังขาดยังบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ก็เลยยัง เฮ็ดหยังยังบ่ได้กับลูกสาวกะ ต้องรอให้ได้สำมะโนครัวมาก่อน เพราะเราไปยื่นเข้าเรียนหม้องหั้นหม้องนี้เราต้องมีสำมะโนครัว มันบ่มีเราก็ยาก
แมงวันก็หลายหลาย
บ่ได้ไปแวะถามด่านบ่ว่าด่านเปิดบ่เนาะ
ไปป่ะ
อืม
นั่นน่ะไปเบิ่งเนาะ
อืม
บ๊ายบายบ๊ายบายเนาะ
เขาแล้วเราก็ไป สิได้ถามเบิ่งทางด่านว่าด่านเปิดหรือยังพี่น้อง ว่าถ้าข้ามไปแล้วสิถูกกักตัวบ่หรือจั่งใดหั้นนะ ก็อยากรู้สิได้ไปถามเบิ่ง ถ้าแม่นว่ายังถูกกักตัวอยู่ก็ บ่ข้ามแล้ว เพราะว่าอยากข้ามไปหานางมนต์แหน่พี่น้องก็พิมพ์มาหลายว่า คือบ่ไปหามนต์ ด่านเพิ่นบ่เปิดจักสิไปแนวใดพี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ หมู่นี่ได้ผัวคนสกลนคร เพิ่นก็สิข้ามคือกัน
รอด่านเปิด
ข้ามหาแฟนเพิ่นผัวเพิ่น จดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เอาผัวไทย ผัวคนไทย จดมาแม่นได้จักปีแล้ว
สองปีเนี่ยนะ
มันยังลูก มาพี่
ลา
กินก่อน มากินก่อน ลูกสาวก็ได้ มันก็ยังอยากกินข้าวอยู่ลูกเอ้ย
ยังอยากอยู่
เมื่อคืนนี้ทำไปกินข้าวนะ กินแต่ผัดกระปุ้น
มันยังเว้าบ่จบ น้องอ้นน่ะไปธุระเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวสิได้ให้เพิ่นอธิบายเว้าให้พี่น้องฟังเอง ไปเว้าอยู่หั่นอีกอะ
ช่อง
อืม
อืม
เอาลาก็ลาจ้ะ <laughs> น้องลุงไม่ลาเลย ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง ลุงณภาแม่เลี้ยงเดี่ยวหน่อยเด้อจ้ะเด้อฝากช่องน้องลุงคนน่ารักหน่อยเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้ะบ๊ายบาย